สวัสดีครับ ผมนายกันตพิชญ์ พิชญาภิวัตน์ครับ รหัสนักศึกษา B หกหกสองแปดแปดศูนย์สอง ครับ วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมชั้นปีที่ สาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องสรุปโรงบำบัดน้ำเสีย Wastewater Treatment Plant Summary นะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้นะครับจะพูดถึงบทที่ สี่ และ ห้า นะครับของวิศวกรน้ำเสียนะครับ สำหรับภาพรวมกระบวนการการบำบัดน้ำเสียครับ หรือว่า Overview of Wastewater Treatment Process นะครับ หลักการในการบำบัดน้ำเสียนะครับ จะมีหลักการการแยกมลพิษออกจากน้ำเสีย ลดปริมาณสารอินทรีย์และอนินทรีย์กำจัดจุลินทรีย์และสิ่งอันตราย ปรับปรุงคุณภาพน้ำให้เข้ามาตรฐาน วัตถุประสงค์หลักหลักการของการบำบัดนะครับ คือป้องกันมลพิษต่อแหล่งน้ำธรรมชาติ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ป้องกันโรคติดต่อ แล้วก็นำน้ำที่บำบัดได้กลับมาใช้ประโยชน์ ผลิตภัณฑ์จากการบำบัดนะครับ คือน้ำที่บำบัดน้ำขออภัยครับ น้ำที่บำบัดแล้วนะครับ มีคุณภาพดีขึ้น ตะกอนหรือสลัดนะครับ ของแข็งถูกแยกออกจากน้ำเสีย ก๊าซชีวภาพหรือว่าแก๊สไบโอนะครับ ก็จะได้จากกระบวนการบำบัดไร้อากาศด้วยครับ ต่อมาคือประเภทของกระบวนการบำบัดน้ำนะครับ หรือว่า type of wastewater treatment process จะมีทั้งหมด สาม การบำบัดนะครับ นั่นก็คือกายภาพ ชีวภาพ และทางเคมีนะครับ ทางกายภาพนะครับประกอบไปด้วย screening ครับ การดักขยะด้วยตะแกรง sedimentation การตกตะกอน แล้วก็การกรอง filtration และ flotation คือการแยกด้วยความหนาแน่น ต่อมาคือบำบัดทางชีวภาพ คือจะมีอ่าการใช้แอโรบิกหรือว่าใช้อากาศนะครับ and air ไม่ใช้อากาศ facultative ใช้หรือไม่ใช้อากาศ และสุดท้ายคือ fermentation ก็คือการหมักนะครับ ต่อมาคือการบำบัดทางเคมีครับ จะมีการปรับ pH การอ่า precipitation หรือว่าการตกผลึกอ่า flocculation การสร้างตะกอนและรวมตะกอนและสุดท้ายครับคือ disinfection ก็คือการฆ่าเชื้อโรค ต่อมาคือระดับการบำบัดน้ำนะครับ หรือว่า level of wastewater treatment จะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนั่นก็คือ primary นะครับก็คือขั้นเตรียม ต่อมาคือ primary คือขั้นต้น ต่อมาคือ secondary treatment คือขั้นที่ สอง และขั้นสูงสุดก็คือ tertiary นะครับ treatment สำหรับกระบวนการนะครับสำหรับขั้นตอนแรกหรือว่าการเตรียมเนี่ยเราจะทำการกำจัดของแข็งขนาดใหญ่และวัสดุที่ลอยอยู่เหนือน้ำนะครับ โดยจะใช้ตะแกรงดักถังขยะ แล้วก็ถังกวดถังดักกวาดทรายนะครับ ต่อมาคือ primary treatment หรือว่าขั้นต้นนะครับ เราจะกำจัดของแข็งที่ตกตะกอนได้ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ด้วยถังตกตะกอนและการแยกน้ำมันออก ต่อมาคือขั้นที่ สอง ครับ เราจะกำจัดสารอินทรีย์ที่ละลายน้ำออกด้วยกระบวนการทางชีวภาพ หรือว่าระบบตะกอนเร่ง หรือว่าระบบบ่อปรับเสถียร ต่อมาคือขั้นสูงสุดนะครับ เราจะปรับคุณภาพน้ำให้เข้ากับมาตรฐานสูง โดยการกำจัดสารอาหารด้วยการกรองฆ่าเชื้อแล้วก็กำจัดธาตุอาหารครับ ต่อมาคือภาพรวม อาของการบำบัดขั้นเตรียมนะครับ สำหรับขั้นเตรียมนะครับ วัตถุประสงค์คือป้องกันอุปกรณ์เสียหาย ป้องกันท่ออุดตันกำจัดของแข็งขนาดใหญ่ ลดปริมาณมลพิษก่อนขั้นอ่าก่อนขั้นตอนถัดไปครับ องค์ประกอบครับคือตะแกรงดักถังขยะอ่าถังดักกรวดทราย ถังปรับเสมอหรือว่า E อี ที หรือว่า อี เค นะครับ อี คิว ต่อมาคืออ่ามาตรฐานวัดอัตราการไหลครับ สำหรับอ่าถังดักอ่าขออภัยครับ ตะแกรงดักถังขยะหรือว่าสกรีนนะครับ จะมีประเภทดังนี้ครับ คือประเภทอ่าตะกร้าขออภัยครับ ตะแกรงหยาบครับ มากกว่า หกมิลลิเมตร ตะแกรงละเอียดครับ สองจุดสาม ถึง หกมิลลิเมตร แล้วก็ micro screen นะครับ คือ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร อ่าสำหรับตะแกรงรางนะครับ หรือว่าบาริสบาริสนะครับ ใช้กับอ่าระบบน้ำฝน ตะแกรงทำความสะอาดด้วยคนนะครับ ก็คือ manual cleaning แล้วก็อ่าตะแกรงทำความสะอาดด้วยเครื่องกลนะครับ หรือว่าอ่า machine machine curve cleaning นะครับ ต่อมาคือการออกแบบครับสำหรับการออกแบบนะครับ ระยะห่างช่องว่างคือหนึ่งส่วนสามของขนาดของแข็งที่ปั๊มยอมรับได้นะครับ ความเร็วน้ำผ่านตะแกรง ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดสอง เมตรต่อวินาที ความเอียงของตะแกรงครับ ศูนย์ถึงสามสิบ องศา ความกว้างของซี่ตะแกรงนะครับ ห้าถึงสิบห้า มิลลิเมตร อันนี้ต้องย้ำนะครับว่าอ่าควรมีตะแกรงอย่างน้อย สอง ชุด แล้วก็ต้องมีระบบระบายอากาศเพื่อลดกลิ่นนะครับ สำหรับการบำรุงรักษานะครับ ต้องตรวจสอบและทำความสะอาดเป็นประจำ ป้องกันการอุดตันของตะแกรง ตรวจสอบอายุการใช้งานของอุปกรณ์ แล้วก็บันทึกข้อมูลการบำรุงด้วยครับ ต่อมาครับคือ Grit Chamber นะครับ หรือว่าถังดักกรวดทราย วัตถุประสงค์คือกำจัดอนุภาคขนาดใหญ่กว่า ศูนย์จุดสองหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ป้องกันความเสียหายแก่อุปกรณ์ ป้องกันการอุดตัน แล้วก็ลดปริมาณตะกอนในถังบำบัดขั้นต่อไปครับ ควรออกแบบโดยการปรับความเร็วการไหลอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม เมตรต่อวิ ประสิทธิภาพในการกำจัดนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ความหนาแน่นกรวดทราย สองจุดหกห้า แล้วก็ควรเผื่อ Safety Factor อยู่ที่ สองจุดศูนย์ แล้วก็ต้องมีระบบกำจัดกรวดทรายด้วยนะครับ ประเภทของถังดักกรวดทรายครับ จะมีแบบเติมอากาศ แบบน้ำวน แบบ detrition แล้วก็แบบน้ำไหลแนวนอนนะครับ ต่อมาคือถังปรับเสมอครับ หรือว่า equalization tank วัตถุประสงค์คือปรับอัตราการไหลและความเข้มข้นของมลพิษให้คงที่ ลดปัญหา shock load ต่อระบบบำบัด ช่วยให้ระบบปรับตัวใกล้สถานะคงตัว ลดขนาดอุปกรณ์ในการบำบัดครับ สำหรับการออกแบบนะครับ เราจะคำนวณปริมาณด้วย Influence Diagram เพิ่มปริมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากการที่คำนวณได้ และควรพิจารณาการเติมอากาศในถัง อี คิว ถัง อี คิว มีผลกระทบต่อ ขออภัยครับ มีผลต่อกระบวนการบำบัดของแอโรบิกและแอนอกซิกนะครับ สำหรับประเภทในการจัดวางนะครับ สำหรับ inline ครับ คือน้ำเสียทั้งหมดเข้าถัง อี คิว แล้วก็จะเป็น sideline ก็คือน้ำเสียส่วนเกินเข้าถัง อี คิว นะครับ สำหรับ inline ครับเราจะใช้ปั๊มขนาดใหญ่แต่ว่าปรับเสมอได้ดีครับ ส่วน sideline เนี่ยเราจะใช้ปั๊มที่ขนาดเล็กกว่าแต่ว่าปรับเสมอได้น้อยกว่านะครับ ต่อมาคือการบำบัดและการจัดการตะกอนครับหรือว่า Sludge Treatment and Manage นะครับ ขั้นตอนการบำบัดตะกอนครับคืออาการทำตะกอนให้ข้นแล้วก็การปรับเสถียรตะกอนต่อมาคือการแยกน้ำออกจากตะกอนแล้วก็การกำจัดนะครับ วิธีปรับเสถียรตะกอนนะครับ เราจะมีกระบวนการดังนี้นั่นก็คือ anaerobic ครับแอโรบิกการหมักทำปุ๋ยแล้วก็การเผานะครับ วิธีการทำคนตะกอนหรือว่าให้ตะกอนเนี่ยตกตะกอนนะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยแรงโน้มถ่วง draft เครื่องหมุนเหวี่ยง แล้วก็สกรูเอียงนะครับ สำหรับกระบวนการบำบัดนะครับ เราจะทำการ บำบัดตะกอนแล้วก็ทำการคนตะกอนแล้วก็ปรับเสถียรนะครับสำหรับการคนตะกอนนะครับ เมื่อตะกอนตกก่อนที่เราจะไปถึงการปรับเสถียรตะกอนเนี่ย จะมีการ แยกน้ำออกจากตะกอนนะครับ แล้วก็นำไปฝังกลบปรับปรุงดินแล้วก็เผานะครับ ส่วนตะกอนที่เสถียรนะครับ ก็จะถูก return กลับไปใช้งานครับ ต่อมาคือข้อข้อควรพิจารณาในการออกแบบโรงบำบัดน้ำเสียนะครับ ปัจจัยที่คำนึงถึงนะครับ เราต้องคำนึงถึงลักษณะน้ำเสียและคุณภาพน้ำทิ้ง งบประมาณที่มีอยู่ ราคาที่ดินและพื้นที่ที่มี สภาพท้องถิ่นและสภาพอากาศ การวางผังบริเวณนะครับ เราต้องจัดวาง หน่วยบำบัดตามระดับความสูง เพื่อพื้นที่สำหรับการขยายในในอนาคต จัดวางหน่วยที่มีกลิ่นในทิศทางลม เส้นทางสำหรับการขนส่งและบำรุง กระบวนการที่เหมาะสมกับประเทศไทยนะครับ คือ บ่อปรับเสถียรนะคือต้องการพื้นที่มาก ส่วนสระเติมอากาศนะครับ ต้องการพื้นที่ปานกลาง และส่วนสุดท้ายคือตะกอนเร่งหรือว่าแบบเติมอากาศยืดเวลาคือเหมาะกับพื้นที่ที่จำกัดนะครับ ตัวอย่างการวางผังโรงบำบัดนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับว่าระบบตะกอนเร่งจะอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนโดยรอบเนี่ยก็จะมีเป็นตะแกรงดักถังขยะ ตะแกรงขวดทราย ถังปรับนะครับ ถังตกตะกอนขั้นที่สอง อาคารบำรุง ห้องควบคุมสำนักงาน แล้วก็ ถัง ตกตะกอนขั้นต้นนะครับสำหรับตัวอย่างการวางแผนผังนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างในการจัดวางระบบต่างๆ ในการ ออกแบบโรงบำบัดน้ำเสียนะครับ ก็สำหรับสไลด์นี้เป็นสไลด์สุดท้ายก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ